ทั้งคู่พร้อมนะครับแดงพร้อม น้ำเงินพร้อม
Round one, fight!
ฝ่ายแดง A18 ครับทีมลาดกระบังครับกับหุ่นอีรอส จะพบกับมวยดุครับทั้งฝั่งน้ำเงิน A21 Phontong Robot โอ้โหเอาสิครับ ฝั่งหนึ่งนี่ เป็นมวยดุนะครับแต่อีกฝั่งนี้เป็นมวยแบบจังหวะฝีมือครับอีรอส โอ้โหโดนเข็นอยู่ครับตอนนี้ จะทนความดุไหวหรือเปล่า ต้องดูครับ แผนการของทั้งคู่จะทำอย่างไร เอาครับดันกันอยู่ครับตอนนี้ อีรอสเห็นเล็กๆนะครับแต่พลังนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน วนอยู่ครับตอนนี้วนกันอยู่ โพนทองครับโดนโอ้ยโดนไหมโอ้ยลาดกระบังเข้าไปซ้ำครับ โอ้โห มันจริงๆครับ เข็นได้ครับลาดกระบังนี่ เข็นหน้าเข็นหลังแกเข็นได้หมดเหมือนกันนะอีรอส เอาครับได้จังหวะของโพนทองครับ เข้ามาบี้ครับเกือบโดนลาดกระบังเกือบโดนใบเลื่อยเหมือนกันครับเอาครับคู่นี้บูจริงๆไม่มีใครกลัวใครครับเข็นมาอีกแล้วครับใบเลื่อยจะถูกไหมครับ อีรอส ระวังนะครับ โอ้ยยังไม่โดนครับ โพนทองครับ จับอีรอสเข้ามุมฮะ อีรอสครับตอนนี้รออยู่ที่มุมครับ โพนทอง เมื่อวานทำประตูฝั่งนู้นพังแล้วนะครับวันนี้ ประตูฝั่งนี้
แดง แดงไม่เคลื่อนที่นะครับ
อีรอสครับ
นับ 1
ต่อได้ไหมฮะ
2 3ต่อครับ
ต่อนะครับโอ้ครับต่อปุ๊บก็ใส่เลยฮะเอาโดนแล้ว โพนทองครับ ไปโดนอาวุธแล้วก็ติดอยู่ด้วยเหมือนกันนะ โอ้ยตอนนี้โดนจับเจียอยู่เลยครับเจียอยู่โอ้โหไฟแลบ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ตอนนี้ฮะ อีลอสนั้นเหมือนว่ายกทางฝั่งโพนทองขึ้นมาด้วยนะ
แยกไหม
ยังไปไหนกันไม่ได้อยู่นะครับทั้งคู่ครับ เดี๋ยวต้องให้กรรมการพิจารณาแล้ว โอ้ตอนนี้โดน
หยุดเวลา หยุดเวลาครับ
ครับหยุดเวลานะครับ
จับแยกครับ
อยู่เวลาครับแยกครับ
ครับหยุดเวลาจับแยกครับวางรีโมทก่อนนะครับ
ครับเริ่มแข่งขันต่อครับ
ยังไม่จบครับ
Round one,
สำหรับคู่นี้ครับเวลาในยกแรกเหลืออีกนิดหน่อย
fight!
มาแล้วครับโพนทอง ไม่ฟังอีลาค่ายลงครับบุกเข้าใส่อีลอสทันที อีลอสครับไปแวะหาใบเลื่อยซะแล้ว แต่ว่าแหม่โชคดีที่มี
หมดยกที่หนึ่งครับ
ง้างเอาไว้โอ้โห
หมดยกครับ
หมดยกครับ
ระฆังช่วยไว้ได้ครับทางด้านของมุมแดง
แดง
ฮะแดงขยับได้แล้วนะครับ
พร้อม น้ำเงินพร้อมเริ่มครับ
Round 2, fight!
ต่อได้ครับสำหรับอีรอส แต่เหมือนมีติดอะไรด้านข้างหรือเปล่าไม่รู้ไม่สนแล้วครับทางด้านพลทอง โอ้พลทองเองนี่ก็ อาวุธด้านหน้านี่ก็เบนไปข้างหนึ่งเหมือนกันนะฮะตอนนี้เบี้ยวไปข้างหนึ่ง ยังไม่กลับมาตรงกลางนะครับ อยู่ที่ว่า จังหวะฝีมือด้วยครับในตอนนี้ ถ้าพึ่งอาวุธไม่ได้นะครับก็ต้อง พึ่งฝีมือแล้วล่ะครับแล้วก็การวางแผนนะครับ ครับตอนนี้พลทองครับจะทำอะไรเอ่ย อีรอสครับหนีไปตั้งหลักก่อน พลทองนั้นน้ำหนัก เอาครับตั้งลำอีกแล้วระวังนะครับ แต่ว่ามันใกล้หลุมนะฮะระวัง ถ้าพลาดไปนี่
แดงไม่เคลื่อนที่นะครับ
ลงหลุมได้เหมือนกันครับอีรอสครับเกิดอะไรขึ้น
นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยุติการแข่งขันครับ
เรียบร้อยไปครับสำหรับ ฝ่ายแดงนะครับไม่ขยับนะครับโดนน็อกเอาท์ไปในที่สุดครับ